7 รายการวาไรตี้ของ GOT7 ฮาไร้สติลืมหล่อ หล่อมักนกตลกมักได้ แต่ถ้าทั้งหล่อทั้งตลกก็ต้องยกให้ 7 หนุ่ม GOT7 นะคะหนุ่มหล่อของเหล่านกน้อยอากาเซ่นะคะสาวๆคนไหนนะคะที่กำลังมองหาเสียงหัวเราะนะคะ หารายการตลกๆดูนะคะ วันนี้ค่ะเราขอเปิดกรุรายการวาไรตี้นะคะ ที่มีหนุ่มๆ GOT7 นะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นอากาเซ่หรือไม่นะคะ ก็รับรองว่าขำน้ำตาไหลในความฮาลืมหล่อของ 7 หนุ่ม GOT7 เลยเลยค่ะ มาเริ่มกันที่ 1 GOT7 Hard Carry ซีซั่นที่1ถึง2.5 วาไรตี้โชว์โดยไอเดียของ GOT7 เองนะคะ ดังนั้นความวายป่วงจึงคูณ 7 ไปเลยจ้า แต่ละตอนนะคะจะมี mission แตกต่างกันออกไป เช่นวิ่งไล่จับ ฟันดาบค่ะ ดิ่งพสุธาไปสอบใบขับขี่นะคะ เลือกเตะ member ลงจากรถไฟนะคะ แล้วให้ไปจุดหมายปลายทางเอง สารพัดภารกิจสุดหินค่ะ 2. GOT7 Working Eat Holiday in Jeju ในที่สุดนะคะเหล่า GOT7 ค่ะก็ได้ไปเที่ยวด้วยกันนะคะที่เกาะเจจูนะคะ หลังจากที่ list plan ท่องเที่ยวต่างๆ เรียบร้อยนะคะเพิ่งพบว่าทีมงานค่ะ ไม่มีตังค์ให้เที่ยวจ้า มีแค่ค่าเดินทาง แล้วก็ที่พักให้อย่างเดียวนะคะ เหล่าหนุ่มๆ GOT7 ค่ะ จึงต้องเปิด food truck นะคะ ขายอาหารเพื่อหาเงินเที่ยวเองนะคะ เราจะได้เห็นหนุ่มๆ GOT7 นะคะ คิดเมนูเตรียมวัตถุดิบทำอาหารเรียกลูกค้าพร้อมเสิร์ฟครบจบในที่เดียว 3. Weekly Idol รายการวาไรตี้ที่เชิญไอดอลไปพูดคุยโปรโมทเล่นเกมนะคะ ซึ่ง GOT7 ค่ะ ก็เป็นขาประจำนะคะ ไปออกทุกครั้งที่มี comeback นะคะ ถ้าดูทุกตอนนะคะ จะเห็นว่า skill วาไรตี้ของแต่ละคนนะคะ พัฒนาจนเกินเบอร์นะคะ จากแค่เดิมเป็นคนไร้สตินะคะ ตอนนี้ไปอยู่มิติที่ 4 กันหมดแล้วนะจ๊ะ จะบอกว่าฮามากนะคะ ตอนนี้แอดมินก็ดูบ่อยค่ะ 4. Idolity GOT7 TMI Lab TMI ย่อมาจาก Too Much Information นะคะ จะมาเปิดเผยเรื่องราวลับๆ ที่ไร้สาระนะคะ แต่เราก็อยากจะรู้นะคะคุณผู้ชม สุด Exclusive ของ GOT7 นะคะ ที่ไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อน เช่น จับจินยองค่ะหนุ่มวินเทจมาแปลงโฉมให้กลายเป็นหนุ่มหล่อพังอย่างแบมแบมนะคะ ทดสอบความกว้างของปากยองแจด้วยการกินแซมเบ้ในคำเดียวนะคะ สามารถดู GOT7 Idolity TMI Lab ได้ทาง YouTube ค่ะ 5. Real GOT7 ซีซั่นที่1ถึง4นะคะ Real GOT7 นะคะ งานนี้ Real สมชื่อนะคะ คือไม่มีบทค่ะ ไม่มีสคริปต์ใดๆนะคะ มีมานั่งกินข้าวค่ะ พูดคุยกันนะคะ แต่ยังไม่วายฮาจนสำลักนะคะคุณผู้ชม เล่นเกมไขปริศนาดูดวงนะคะ แต่ละตอนจะต่างกันไปนะคะ เหมือนได้ตามดูชีวิตประจำวันของหนุ่มๆ GOT7 นะคะ ที่เหมือนหลุดออกมาจากอนิเมะ 6. God Today ค่ะ ถ้า member อยู่กัน 2 ต่อ 2 แต่ละคู่จะคุยอะไรกันบ้างนะคะ ได้จับคู่กันครบทุกคนนะคะ ได้เห็นความสนิทสนมในมุมใหม่ๆ อย่างคู่มาร์กยองแจนะคะ คู่คนรักน้องหมานะคะ ก็คุยกันถึงลูกๆของตัวเองนะคะแจบอมแบมแบมค่ะ จะได้เห็นน้องแบมแบมนะคะ ทดสอบความอดทนของ leader นะคะ ที่หักห้ามใจไม่ให้ทุบน้องต่อหน้ากล้องนะคะ ส่วนหลังกล้องจะรอดหรือเปล่าไม่รู้นะคะ 7 ค่ะ GOT7 Inc ค่ะ รายการสั้นๆ ในชีวิตประจำวันของ GOT7 นะคะ เหมือนเราได้ไปเที่ยวได้ไปเล่นสนุกกับ GOT7 ด้วยนะคะ มีตั้งแต่ meeting ค่ะ ไปกินเนื้อย่างกับ GOT7 นะคะโบลิ่งค่ะ ไปดู GOT7 แข่งโบลิ่งนะคะ singing ค่ะ ดูว่า GOT7 นะคะ จะร้องเพลงแบบไหนนะคะ ตอนไปคาราโอเกะ สาวๆ อากาเซ่ชอบรายการไหนกันบ้างคะ มีใครโดนตกจากรายการวาไรตี้โชว์เหมือนแอดมินหรือเปล่าเอ่ย ถ้ามีรายการ GOT7 ฮาๆอีกนะคะ สามารถมาคอมเมนต์แนะนำเพื่อนๆกันได้เลยนะ เดี๋ยวแอดมินค่ะ จะตามไปดูบ้างนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้นะคะ ดิฉันต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกด subscribe นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะคะ แล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้า